ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพปุพพสิกขาและบุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรคิตะ อมโรเกิดวัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปจะเป็นการกล่าวในอนามาสาดิกถาก็คือวัตถุที่เป็นอนามาสเป็นต้น ข้อหนึ่ง ภิกษุจับต้องมารดาเป็นต้นด้วยถือว่าเป็นมารดาและธิดาพี่หญิงและน้องหญิงเป็นทุกกฎ ห้ามจับต้องสำหรับสตรีไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแม้กระทั่งมารดาก็ยังห้ามจับต้องเลยเพราะว่าเป็นวัตถุอนามาสถ้าจับต้องก็ต้องอาบัติทุกกฎ ด้วยทรงห้ามไว้ในวินีตวัตถุแห่งกายสังสัคคะเรื่องการจับต้องกายหญิงในสิกขาบทที่ว่าด้วยเรื่องการจับต้องกายหญิงว่าอาปติดุกะตัสสะดังนี้ อันมาตุคามย่อมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์เพราะเหตุนั้นเมื่อคิดถึงอาชญาของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ถ้าแม้เห็นมารดาตกน้ำลอยไปตามกระแสอย่าพึงถูกต้องด้วยมือเลย ภิกษุผู้ฉลาดพึงเอาเรือหรือกระดานท่อนกล้วยหรือท่อนไม้ทิ้งไปเมื่อของนั้นไม่มีแม้ผ้ากาสาวะก็พึงวางทิ้งลงข้างหน้าเถิดแต่อย่าบอกให้จับเอา ครั้นมารดาจับผ้าเข้าเองก็พึงคล้ามาก็คือดึงฉุดมาด้วยคิดว่าเรารั้งบริขารของเรา ถ้ามารดากลัวก็พึงไหว้ไปข้างหน้าปลอบว่าอย่ากลัวเลยถ้ามารดาขึ้นคอหรือว่ายึดเอามือเข้าไซก็อย่าพึงสลัดเสียพึงส่งให้ถึงบกแม้มารดาติดโคลนและตกลงอยู่ในบ่อก็เหมือนกันพึงเอาเชือกหรือผ้าทิ้งลงไปในที่นั้นรู้ว่ามารดาจับเอาแล้วพึงรั้งขึ้นมาแต่ว่าอย่าถูกต้องตัว ใช่แต่สรีระแห่งมาตุคามอย่างเดียวเป็นอนามาสแม้ผ้านุ่งผ้าห่มและเครื่องประดับโดยที่สุดเทิดหญ้า และแหวนใบตาลเป็นของหญิงยังหวงอยู่เพื่อเป็นเครื่องประดับเป็นอนามาสทั้งสิ้น จับต้องไม่ได้ ถ้าผ้านุ่งผ้าห่มเขาผลัดวางไว้แทบบาทมูลคือที่เท้าเนี่ยเพื่อถวายเป็นจีวรนี้ควรอยู่ ในเครื่องประดับสิ่งที่เป็นกัปปิยะเป็นต้นว่าปิ่นงาเขาถวาย พึงรับมาเป็นเครื่องอุปการะเป็นต้นว่าใช้กลัดซองเถิด แต่สิ่งที่แล้วด้วยทองและเงินและเพชรพลอยเป็นอนามาสแท้ แม้เขาให้ก็อย่าพึงรับ ข้อหนึ่งจับต้องตุ๊กตาไม้ เป็นรูปหญิงเป็นทุกกฎ ด้วยทรงห้ามไว้ในวินิตวัตถุว่าอาปติดุกตสะดังนี้ แม้รูปงารูปเหล็กรูปโลหะรูปดีบุกรูปปั้นด้วยปูนหรือว่าสมัยนี้ก็รูปปั้นพลาสติก รูปแล้วด้วยแก้วทั้งปวงโดยที่สุดรูปแล้วด้วยแป้งก็ดี ที่เขาทำสันฐานดังหญิงเป็นอนามาสทั้งสิ้น รวมทั้งรูปภาพเลยนะ รูปโป๊ต่างๆพวกนี้ เขาถวายเพื่อบริโภครูปอันเศษเว้นแต่รูปแล้วด้วยแก้วทั้งปวงจะต่อยเสีย ที่ควรเป็นอุปการะ นำเข้าไปเป็นเครื่องอุปการะที่ควรบริโภคน้อมเข้าไปเป็นเครื่องบริโภคควรอยู่แต่ว่า ต่อยให้มันเสียรูปไปก็ใช้ได้เอาสิ่งที่ควรใช้สอยบริโภคได้เอาไปใช้ก็ได้ ใช่แต่รูปหญิงอย่างเดียวแม้ข้าวเปลือกเจ็ดประการก็เป็นอนามาส เหมือนกัน เพราะเหตุนั้นเมื่อเดินไปกลางนาอย่าพึงถูกต้องเมล็ดข้าวเปลือกแม้เกิดอยู่ในนานั้นถ้าเขาตากข้าวเปลือกไว้ที่ประตูบ้านหรือว่ากลางทางหนทางไปโดยข้างมีอยู่อย่าพึงเหยียบไป เมื่อทางไม่มีพึงอธิษฐานว่าเป็นทางแล้วก็ไปเถิด ในละแวกบ้านเขาปูอาสนะบนกองข้าวเปลือกให้นั่งจะนั่งก็ควร คนบางคนเขาเทข้าวเปลือกไว้ในโรงฉันถ้าอาจให้เขาขนเสียได้ ก็พึงให้ขนเสีย ถ้าไม่อาจไซอย่าพึงเหยียบย่ำพึงให้เขาตั้งตั่งลงข้างหนึ่งแล้วก็นั่งเถิด ถ้าโอกาสไม่มีเขาตั้งกลางกองข้าวเปลือกก็พึงนั่งเถิด แม้ข้าวเปลือกอยู่ในเรือก็เหมือนกัน แม้อปรณชาติมีถั่วเขียวและถั่วราชมาศเป็นต้นหรือผลตาลและขนุนเป็นต้นที่เกิดอยู่ในต้นนั้นก็อย่าพึงลูบคลำเล่น แม้เขาทำเป็นกองไว้ก็เหมือนกัน ผลไม้หล่นอยู่ในป่าจะถือเอาโดยคิดว่าจะให้อนุสัมบันควรอยู่แต่ว่าก็ต้องมีจิตบริสุทธิ์ แก้วมุกดาแก้วมณีไพฑูรย์สังศิลาแก้วประพานเงินทองแก้วทับทิมแก้วลายสิบอย่างนี้ชื่อว่ารัตนะ แก้วมุกดาเขายังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เจาะเป็นอย่างเดิมอยู่ควรจับต้องได้ นอกนั้นเป็นอนามาส แต่ในอรรถกถามหาปัจจรีกล่าวว่าแก้วมุกดาแม้เขาขัดแล้วหรือว่ายังไม่ได้ขัดก็ตามเป็นอนามาสจะรับเพื่อมูลค่าภัณฑะไม่ควร แต่จะรับเพื่อเป็นยารักษากุดถังคือแก้โรคเรื้อนนี่ควรอยู่ จะมาเป็นค่าภัณฑะเครื่องใช้ต่างๆไม่ควรแต่ว่าเอาไว้รักษาโรคได้อยู่ แก้วมณีเป็นต้นว่าเขียวหรือว่าเหลืองทั้งปวงโดยที่สุดแก้วชาติผลึกเขาขัดเจาะเจียระไนแล้วเป็นอนามาส แต่เป็นมาอย่างเดิมมาจากบ่อท่านว่าจะรับเพื่อมูลค่าบาทเป็นต้นควรอยู่ ในมหาปัจจรีท่านห้ามว่าไม่ควรท่านว่าแก้วกระจกที่เขาหุงอย่างเดียวเท่านั้นจึงควร แม้ในแก้วไพฑูรย์ให้วินิจฉัยเหมือนแก้วมณีเถิด สังเป่าเขาขัดเจาะแล้วและวิจิตเจือด้วยรัตนะเป็นอนามาส สังที่เป็นภาชนะน้ำแม้เขาขัดแล้วหรือว่ายังไม่ได้ขัดก็ดีเป็นอามาสจับต้องได้เอาไว้ตักน้ำดื่ม สังนอกนั้นจะรับเพื่อเป็นยาตาหรือมูลค่าภัณฑะก็ควร ศิลาเขาขัดเจาะแล้วเขาประกอบรัตนะเข้าด้วยมีสีดังถั่วเขียวเป็นอนามาสจับต้องไม่ได้ ศิลานอกนั้นจะรับเพื่อเป็นหินลับมีดเป็นต้นควรอยู่ แก้วประพานเขาขัดเจาะแล้วเป็นอนามาสนอกนั้นเป็นอามาสจับต้องได้ที่เขายังไม่ได้ขัดไม่ได้เจาะ จะรับเพื่อมูลค่าภัณฑะก็ควร แต่ในมหาปัจจรีก็กล่าวอีกว่าแม้เขาขัดแล้วหรือว่ายังไม่ได้ขัดก็ดีทั้งปวงเป็นอนามาสสิ้นจะรับก็ไม่ควร จะเชื่อฝ่ายไหนตามอรรถกถาหรือว่าตามมหาปัจจรีก็พิจารณาดูนะ เงินทองเขาทำเป็นรูปพรรณแล้วหรือว่ายังไม่ได้ทำก็ดีตั้งแต่พืชเป็นต้นไป เป็นอนามาสด้วย เงินทองจะทำหรือไม่ทำก็เป็นอนามาสหมด ไม่ควรรับด้วยประการทั้งปวงได้ยินว่าอุตรราชบุตรสร้างเจดีย์ทองแล้วส่งไปแก่พระมหาปทุมเถระ ท่านห้ามเสียว่าไม่ควร ในเรือนเจดีย์มีบัวทองและดาวทองเป็นต้นแม้ของเหล่านั้นก็เป็นอนามาสด้วย แต่ภิกษุผู้รักษาเรือนเจดีย์ตั้งอยู่ในที่เป็นผู้ทิ้งรูปิยะเพราะเหตุนั้นท่านว่าภิกษุนั้นจะจับต้องยักย้ายของนั้นควรอยู่ แต่ในอรรถกถากุรุนทีท่านห้ามเสียว่าไม่ควรกุรุนทีบอกว่าไม่ควร ท่านยอมแต่เพียงว่าจะขนหยาบเยื่อในเจดีย์ทั้งปวงไปเสียควรอยู่เท่านั้น แม้สำริดวิเศษมีสีดังทองเช่น ทองเคเป็นต้น มีคติแห่งทองแท้เป็นอนามาสจับต้องไม่ได้ คำเหล่านี้ว่าไว้ในอรรถกถาทั้งหลาย เครื่องบริโภคในเสนาสนะเป็นกัปปิยะทั้งสิ้นเพราะเหตุนั้นบริขารแห่งเสนาสนะทั้งปวงแล้วด้วยทองและเงินก็เป็นอามาสจับต้องได้ เขาทำรัตนมณฑปเป็นที่แสดงธรรมและวินัยแห่งภิกษุ เสาก็แล้วด้วยแก้วผลึกประดับด้วยพวงรัตนะเครื่องอุปการะในมณฑปนั้นภิกษุจะชำระควรอยู่ แก้วทับทิมเขาขัดเจาะแล้วเป็นอนามาส นอกนั้นเป็นอามาส ท่านว่าจะรับเพื่อเป็นมูลแห่งภัณฑะควรอยู่แต่ว่าในมหาปัญจรีก็กล่าวว่าแม้เขาขัดแล้วหรือว่ายังไม่ได้ขัดก็ดีเป็นอนามาสทั้งสิ้น จะรับก็ไม่ควร แต่ว่าในมหาปัจจรีนี้ท่านก็เคร่งครัดมากเหมือนกันนะ เครื่องอาวุธทั้งปวงเป็นอนามาส แม้เขาถวายเพื่อเป็นมูลค่าภัณฑะก็อย่าพึงรับ จะชื่อว่าขายสัตราไม่ควร คันธนู และสายเปล่าและประตัก และขอโดยที่สุดแม้มีดและขวานเป็นต้นที่เขาทำสังเกตว่าเป็นอาวุธเป็นอนามาส ถ้าเขาเอาหอกหรือว่าโตมรมาวางไว้ที่วิหารเมื่อจะชำระวิหารพึงบอกให้เจ้าของเอาไปเสียถ้าเขาไม่เอาไปเสียก็อย่าทำให้ของนั้นไหวชำระแต่วิหารเถิด เห็นดาบหอกหรือว่าโตมรตกอยู่ในที่รบเอาหินต่อยดาบเสียถอดด้ามหอกเสีย ตัวถือเอาไป เพื่อทำเป็นมีดด้ามเพื่อเป็นไม้เท้าเป็นต้นควรอยู่ ที่เขาถวายจะทำให้ชิบหายเสียแล้วรับเอาไปทำเป็นกัปปิยภัณฑ์ก็ควรเหมือนกันมันก็ทำให้เสียรูปของความเป็นอาวุธไปเอาไปใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่น แม้แหข่ายดักปลาดักนกเป็นต้นเครื่องกันลูกศรมีโล่และข่ายเป็นต้นก็ดีทั้งปวงเป็นอนามาสทั้งสิ้นได้มาเพื่อจะบริโภค ข่ายจะเอามาผูกเป็นอาสนะหรือเจดีย์หรือว่าคันฉัตรก็ควร เครื่องกันลูกศรทั้งปวงจะรับเพื่อเป็นมูลค่าแห่งภัณฑะก็ควรด้วยว่าของนั้นเป็นแต่เครื่องกันความเบียดเบียนไม่ทำความเบียดเบียนผู้อื่น โล่จะรับมาทำเป็นภาชนะไม้สีฟันก็ควรเอาไว้ใส่ไม้สีฟัน พิณและกลองเป็นต้นที่เขาขึงด้วยหนังเป็นอนามาส แต่ในอรรถกถากุรุนทีว่าแม้ตัวพิณตัวกลองและรางเปล่าและหนังที่เขาขึงในขอบปากและคันพิณก็ดีทั้งปวงเป็นอนามาสสิ้น จะขึงเองหรือว่าให้เขาขึง ประโคมเองหรือว่าให้เขาประโคมไม่ได้เลย แม้ได้เห็นเครื่องดนตรีที่เขาบูชาแล้วทิ้งไว้ในลานเจดีย์ ถ้าเขาบูชาแล้วทิ้งไว้ในลานเจดีย์ก็อย่าทำให้ไหวพึงกวาดไปในระหว่างแต่ในเวลาทิ้งหยากเยื่อจะนำไปโดยกำหนดว่าหยากเยื่อแล้วก็วางไว้ข้างหนึ่งก็ควร ให้กำหนดว่าไอ้เจ้าเครื่องดนตรีเหล่านี้ก็คือหยากเยื่อนั่นแหละ ขยะนั้นก็ต้องเอาไปทิ้ง คำนี้กล่าวไว้ในมหาปัญจรี แม้จะรับดนตรีเพื่อเป็นมูลแห่งภัณฑะก็ควร แต่ที่ได้มาเพื่อจะบริโภคจะถือเอาเพื่อทำบริขารนั้นๆคือรางพิณตัวกลองทำเป็นภาชนะไม้สีฟันหนังจะทำเป็นฝักมีดแล้วทำเป็นอย่างนั้นก็ควรเหมือนกัน ข้อหนึ่งอย่าจับต้องผลไม้มีกล้วยและมะพร้าวเป็นต้นซึ่งเกิดอยู่ในที่เกิดอยู่ที่ต้นถ้าถูกต้องลูบคลำต้องทุรุปจินนะทุกกฎทุกกฎเพราะว่าประพฤติไม่ดีประพฤติชั่ว ข้อหนึ่งไปเที่ยวบิณฑบาตผงตกลงในบาตรพึงให้ประเคนบาตรเสียใหม่หรือล้างเสียก่อนจึงรับภิกขาถ้าไม่ประเคนและล้างเสียก่อนต้องวินัยทุกกฎก็เป็นอาบัติถ้ามีผงมีอะไรตกลงในบาตรแล้วก็ไม่ล้างไม่ประเคนใหม่เนี่ยอนามาสาธิกถาจบ ตั้งแต่ภิกษุเป็นอคันตุกะจะเข้าวัดอื่นไปจนถึงหลีกออกไปสู่ทิศจักไว้กล่าวในวัตตขันธกะข้างหน้าที่พระบัญญัติแห่งทุกตาบัติ ตั้งแต่ต้นมาจนถึงวินัยทุกกฎนี้เป็นสัจจิตกะแกล้งล่วงด้วยจิตที่รู้จึงเป็นอาบัติ ทั้งหมดที่กล่าวมานี่นะทุกกฎเนี่ยเป็นสัจจิตกะ สัจจิตกะวรรณนาจบ ต่อไปก็จักพรรณนาในอาจิตตกะบัญญัติหมายถึงพระบัญญัติที่เป็นอาบัติโดยที่เป็นอาจิตตกะ ข้อหนึ่งภิกษุอย่าพึงไปดูฟ้อนขับประโคมถ้าไปดูต้องทุกกฎ ด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวนัจจังวาคีตังวาวาดิตังวาดัสนายะคันตับบังดังนี้ รำฟ้อนสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่สุดแม้นกยุงรำไปเพื่อจะดูต้องทุกกฎ รำฟ้อนเองหรือว่าให้ผู้อื่นรำฟ้อนเป็นทุกกฎแท้ ขับร้องแห่งคนฟ้อนหรือว่า เพลงขับร้องประกอบด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัยในเวลาพระอริยเจ้านิพพานหรือขับแห่งภิกษุผู้แสดงธรรมไม่สำรวมโดยที่สุดแม้ขับด้วยฟันก็ชื่อว่าคีตะทั้งสิ้น คิดว่าจะขับและกดลงในส่วนก่อนหรือว่าร้องแต่ต้นเพลงขึ้น แม้อันนั้นก็ไม่ควร ขับร้องเองหรือว่าให้ผู้อื่นขับร้องเป็นทุกกฎแท้ ประโคมเครื่องดนตรีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ควร ก็แต่ภิกษุทอดถอนหรือว่าตั้งอยู่ในที่รังเกียจจะดีดนิ้วมือหรือว่าตบมืออันใดก็ดีในการนั้นไม่เป็นอาบัติ ฟ้อนรำขับประโคมทั้งปวงยืนอยู่ภายในอารามแลเห็นไม่เป็นอาบัติคิดจะดูลุกขึ้นเดินไปเป็นอาบัติ ยืนอยู่ในถนนแม้เบือนคอไปดูก็เป็นอาบัติแท้ ข้อหนึ่งไม่ผูกประคตเอวก่อนอย่าเข้าบ้านถ้าเข้าไปเป็นทุกกฎด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวอากายะพันธเนนะคาโมปวิสิตโบ ดังนี้ แม้ไม่ได้ผูกประคตเอวออกจากวัดระลึกได้ในที่ใดพึงผูกในที่นั้น คิดว่าจะไปผูกที่โรงฉันใกล้บ้านแล้วและไปก็ควร ระลึกได้แล้วยังไม่ได้ผูกอย่าเพิ่งเที่ยวไปบิณฑบาตก่อนเดี๋ยวไปหลุดลุ่ยกลางทางก็จะโป๊อายเขา ข้อหนึ่งมีบาตรอยู่ในมืออย่าผลักประตูถ้าผลักต้องทุกกฎ ด้วยตรงห้ามไว้ว่านะภิกขเวปัตตะหัตเถนะกวาตังปนาเมตบังดังนี้ เฉพาะบาตรอยู่ในมือภิกษุใดภิกษุนั้นชื่อว่ามีบาตรอยู่ในมือก็หาไม่ เฉพาะผลักไม่ได้แต่บานอย่างเดียวก็หาไม่ แม้ถึงว่าบาตรอยู่ในมือหรือว่าในหลังเท้าในสรีระอวัยวะแห่งใดแห่งหนึ่งก็ตามจะผลักบานหรือว่าถอดลิ่มหรือว่าไขดานไขกุญแจด้วยมือหรือว่าหลังเท้าหรือว่าด้วยศีรษะหรือด้วยสรีราวัยวะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ทั้งสิ้นเลย แต่จะเอาบาตรคล้องเข้าในจงอยบ่าแล้วก็เปิดบานและไขกุญแจได้อยู่ถ้าคล้องในบ่าแล้วนะ เอาสายโยกคล้องที่บ่าแล้วก็จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ข้อหนึ่งอย่านอนเตียงเดียวกันอย่านอนในเครื่องลาดอันเดียวกันอย่านอนในที่มีผ้าห่มผืนเดียวกันอย่านอนในที่มีเครื่องลาดและผ้าห่มผืนเดียวกันถ้านอนดังนี้ต้องทุกกฎ ได้ทรงห้ามไว้ว่าณเอกมันเจณเอกัตถระเนณเอกปาปูระเนณเอกัตถระณปาปูระเน ตุวัตติกับบังดังนี้ ในเตียงและเครื่องลาดวางผ้าหรือไม้เท้าโดยที่สุดแม้ประคตเอวลงตรงกลางแสดงที่กำหนดเสียแล้วจึงนอนทั้งสองรูปก็ไม่เป็นอาบัติก็มีเครื่องกำหนดสักหน่อยหนึ่งรักษาพระวินัยมีสติ อันหนึ่งภิกษุทั้งหลายเอาชายข้างหนึ่งแห่งผ้าปาวานหรือเครื่องลาดหรือว่าเสื่ออ่อนเป็นต้นที่ควรยกรื้อไปได้ปูลงข้างหนึ่งเอาห่มนอนก็ดีชื่อว่ามีเครื่องลาดและผ้าห่มผืนเดียวกัน ข้อหนึ่งอย่าฉันในภาชนะอันเดียวกันอย่าดื่มน้ำในถ้วยจอกเดียวกันถ้าฉันและดื่มดังนั้นต้องทุกกฎด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวเอกภาชเนพุนชิตบังณเอกถาเลปาตับบังดังนี้ ถ้ารูปหนึ่งถือเอาผลไม้และขนมไปฉันอยู่รูปหนึ่งฉันของที่เหลืออยู่ในภาชนะก็ควรก็ไม่หยิบพร้อมกันต่างคนต่างหยิบ แต่ว่าหยิบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงมาหยิบอีกรูปหนึ่งค่อยมาหยิบ แม้รูปที่ถือเอาไปฉันหมดแล้วจะถือเอาอีกในขณะนั้นก็ควร ข้อหนึ่งอย่าฉันกระเทียมถ้าฉันต้องทุกกฎได้ทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวละสุนังขาดิตบังดังนี้ จะเจือกระเทียมลงในสูปะของฉันเป็นต้นก็ควร อันหนึ่งเป็นไข้ยาต้องเข้ากระเทียมเพราะโรคนั้นจะฉันกระเทียมก็ควรได้ทรงอนุญาตไว้ว่าอนุชานามิภิกขเวข้อความละอาพาทัปปัจจยาละสุนังขาดิตุงดังนี้ละสุนังนี้แปลว่ากระเทียมภิกษุณีนี่ไปฉันกระเทียมนี่ต้องอาบัติปาจิตตีของภิกษุนี่ต้องอาบัติทุกกฎ แต่ว่าในอรรถกถาท่านก็แสดงว่ากระเทียมนี้หมายถึงกระเทียมมคธนะ ดังนั้นกระเทียมไทยก็ไม่มีปัญหาอะไร ข้อหนึ่งเท้าไม่ได้ล้างอย่าเหยียบเสนาสนะมีเตียงตั่งเป็นต้นและพื้นที่เขาทำบริกรรมเป็นของสงฆ์ ข้อหนึ่งเท้ายังชุ่มด้วยน้ำอยู่อย่าเหยียบเสนาสนะเช่นนั้น ข้อหนึ่งสวมรองเท้าอยู่อย่าเหยียบเสนาสนะเช่นนั้นถ้าเหยียบต้องทุกกฎ ด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวอโทเตหิปาเดหิอัลเลหิปาเดหิสอุปาหะเนนะเสนาสนังอักกะมิตบัง ดังนี้ ในที่เหยียบลงด้วยเท้าน้ำปรากฏอยู่เช่นนี้ชื่อว่าเท้ายังชุ่ม อย่าเหยียบพื้นที่ทำบริกรรมหรือเสนาสนะถ้าแลเป็นแต่ยางน้ำปรากฏน้ำไม่ปรากฏควรอยู่ เท้าเปียกจะเหยียบผ้าเช็ดเท้าก็ควรแท้ เพราะว่าเขาเอาผ้าไว้ให้เช็ดนั่นแหละ ข้อหนึ่งอีกอย่าถมน้ำลายลงในพื้นที่เขาทำบริกรรมถ้าถมลงต้องทุกกฎได้ทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวปริกัมมกตายะภูมิยานุทธหิตับบังดังนี้ ถมน้ำลายลงสั่งน้ำมูกลงในกระโถนควรอยู่ด้วยเป็นของทรงอนุญาต ข้อหนึ่งอย่าอิงฝาที่เขาทำบริกรรมและฝาที่เขาทำจิตรกรรมก็คือลายเขียนถ้าอิงต้องทุกกฎ ด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวปริกัมมกตาพิติอปัสเสตับบาดังนี้ ใช่แต่ฝาอย่างเดียวแม้ประตูและหน้าต่างกระดานพนักเสาหินเสาไม้เป็นต้น จะไม่ปิดด้วยผ้าหรือว่าวัตถุอันใดอันหนึ่งก่อนแล้วอิงไม่ได้เลย ต้องมีวัตถุรอง ข้อหนึ่งอีกเมื่อจะวางเตียงตั่งที่พื้นปูนหรือว่าพื้นที่เขาประพรมถ้าเสื่อลำแพนและเสื่ออ่อนลาดอยู่ไม่มี ก็คือไม่มีทั้งเสื่อลำแพนเสื่ออ่อนพึงเอาผ้าพันเท้าเสียก่อนด้วยทรงอนุญาตไว้ว่าอนุชานามิภิกขเวโจระเกนะปริเวเถตุง ดังนี้ เมื่อผ้าจะพันไม่มี แม้เอาใบไม้รองก็ควร เมื่อไม่เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งรองก่อนและวางเตียงตั่งลงเป็นทุกกฎ ถ้าว่าเจ้าอาวาสตั้งเตียงตั่งที่พื้นไม่มีสิ่งใดรองและใช้สอยเหยียบด้วยเท้าไม่ได้ล้างจะใช้สอยอย่างเจ้าอาวาสนั้นก็ควรเพราะว่าไปวัดเขาเขาทำอย่างไรคงจะต้องทำอย่างนั้นไม่เป็นการฝ่าฝืนพระวินัย ข้อหนึ่งเตียงตั่งของสงฆ์หรือว่าพื้นที่เขาทำการประพรมหรือเครื่องราชเสนาสนะซึ่งจะพึงเหยียบด้วยเท้าที่ล้างแล้วพึงเอาของของตนปูราดก่อนจึงนอนด้วยทรงอนุญาตไว้ว่าอนุชานามิภิกขเวข้อความละปัจจัตถริตวานิปัจฉิตุงดังนี้ ลาดแล้วถ้าแม้ นอนหลับอยู่เครื่องลาดนั้นย่นเข้าสรีราพยพอันใดอันหนึ่งถูกเตียงตั่งเป็นอาบัติแท้ แต่ขนถูกเป็นอาบัตินับด้วยขน นับด้วยขนเลยนะ แม้เก้าอี้เตียงตังด้วยอาการแห่งบริโภคก็เหมือนกัน แต่ถูกหรือว่าเหยียบด้วยฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยควรอยู่ เมื่อจะนำเตียงต่างไปกระทบถูกในกายไม่เป็นอาบัติ ต่อไปอีกข้อหนึ่ง อย่าไว้ผมให้ยาว ได้ทรงห้ามและอนุญาตไว้ว่าณภิกขเวดีคาเกสาทาเรตบาอนุชานามิภิกขเวข้อความละ ทุมาสิกังวาดุวังคุลังวา ทุมาสิกังสองเดือน ทุวังคุลังละสองนิ้ว แปลว่าอย่าเพิงทรงผมไว้ให้ยาวถ้าไว้ให้ยาวต้องทุกกฎเราตถาคตอนุญาตให้ไว้ผมเพียงสองเดือนหรือว่ายาวเพียงสองนิ้ว ถ้าในภายในสองเดือนผมยาวถึงสองนิ้วพึงโกนเสียในภายในสองเดือน จะให้เกินกว่าสองนิ้วไปไม่ควร ถ้าแม้ยังไม่ยาวถึงสองนิ้วจะให้เกินสองเดือนไปแม้สักวันหนึ่งก็ไม่ได้เลย ด้วยการทั้งสองนี้กำหนดส่วนอุกฤษแต่ต่ำลงมากว่านั้นซึ่งจะไม่ควรนั้นไม่มีก็คือใครจะปรงเดือนหนึ่งปรงทีหนึ่งหรือว่าปักหนึ่งปรงทีหนึ่งไม่มีปัญหาอะไร ข้อหนึ่งอย่าไว้หนวดและเคราโดยทรงห้ามไว้ว่าณมัสสุวัฏฐาเปตบังณโคโลมิกังณจตุรัสกังณปริมุขังณอะทะรุกังการาเปตบังณทาธิกาทเปตบาแปลว่า อย่าไว้หนวดให้ยาวถ้าไว้ให้ยาวต้องทุกกฎ อย่าให้เขาทำหนวดที่คางให้ยาวดังหนวดแพะอย่าให้เขาทำหนวดเป็นสี่เหลี่ยมคือว่าจะปรากฏเป็นสี่มุมสี่แหยมอย่างไร อย่าให้เขาทำอย่างนั้น อย่าให้เขาทำประมวลเคราอกเป็นแถวเป็นจอมอย่าให้เขาทำเคราที่ท้องตั้งไว้เป็นแถวเป็นจอมถ้าให้เขาทำอย่างว่ามาต้องทุกกฎ ข้อหนึ่งอย่าไว้หนวดดังเขี้ยวถ้าไว้ดังนั้นต้องทุกกฎ ข้อหนึ่งอย่าไว้ขนจมูกให้ยาวถ้าไว้ให้ยาวต้องทุกกฎ ด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวดีคังนาสิกะโลมังทาเรตบังดังนี้ ขนจมูกพึงถอนเสียด้วยแหนบซึ่งเป็นของทรงอนุญาตและจะให้เขาถอนขนจมูกด้วยกรวดเป็นต้นไม่เป็นอาบัติแต่พระองค์ทรงอนุญาตแหนบไว้เพื่อจะให้รักษาตน ข้อหนึ่งอย่าไว้เล็บยาวถ้าไว้ให้ยาวต้องทุกกฎ พึงตัดเสียด้วยมีดตัดเล็บให้เสมอเนื้อ ด้วยทรงห้ามและอนุญาตไว้ว่าณภิกขเวดีคานขาทาเรตบัง อนุชานามิภิกขเวข้อความละณขัดเฉดะนัง อนุชานามิภิกขเวข้อความละอีก มังสัปปะมาเนนะนะขังฉินดิตุงดังนี้ ตัดเล็บด้วยเล็บก็ดีไม่เป็นอาบัติแต่พระองค์ทรงอนุญาตมีดตัดเล็บไว้เพื่อจะให้รักษาตน ตัวนี้ก็ต้องรักษามากเพราะนั้นก็ต้องดูแลเยียวยาไปตลอดจนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานสี่ครั้ง ข้อหนึ่งอย่าให้เขาขัดเล็บทั้งยี่สิบเล็บถ้าให้เขาขัดต้องทุกกฎ พึงขัดเอาแต่มลทินเล็บออกเสียจากเล็บด้วยทรงห้ามและอนุญาตไว้ว่านะภิกขเววีสติมัตถังการาเปตบัง อนุชานามิภิกขเวก็ความละ มะละมัตตังอะปะกัตถิตุงดังนี้ นี่ก็เป็นเรื่องของสิกขาบทที่เป็นอาจิตตกะ ซึ่งก็ยังมีอีกมากเลยนะแต่ว่าวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเพราะฉะนั้นก็ จะยุติเพียงแค่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ตั้งใจศึกษาในอธิศีลสิกขาเพื่อเกื้อกูลแก่อธิเจตสิกขาและก็อธิปัญญาสิกขาขอให้ได้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยมั่นคงยิ่งขึ้นจนกระทั่งเป็นโลกุตระศรัทธาก็คือได้บรรลุมรรคผลนิพพานในกาลอันใกล้นี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ